สวัสดีสวีดัสพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกท่านที่อยู่ดูไบกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเดิมเช่นเคยสำหรับ Movie Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวันนี้ผมจะมาพาทำนะครับ ตัวละครสองสี หรือตัวละครบัคสองตัวที่มีผมอยู่ขนอยู่ข้างหลังนะครับทำยังไงไปดูกันนะครับ กดไปที่รูปก่อนรูปนะครับล้างแคปส์ก่อนแคสแคสแคส เข้านะครับ แล้วก็เห็นสองตัวนี้เปล่าเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ นี่เราจะสองนิ้วเรากดพร้อมๆกันสองตัว ดับ มันเป็นตัวละครบักนะ คนดีๆเขาทำกันไม่ได้เขาทำได้แต่คนเหี้ยๆนะครับ โอเคนะก่อนที่จะทำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับสำหรับ Movie Channel เนาะ ไม่มีคนกดติดตามไม่มีคนกดไลค์เลยนะครับ โดยเฉยแต่ไม่กดอันนี้ก็ไม่เอา นะ กดให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยดิ ทำไปเรื่อยครับ ไม่อยากเสียเวลาเยอะนะครับเดี๋ยวคนดู แบบรำคาญนะเสียงผมเสียวนาไงนี่ไงครับได้แล้ว นี่ครับนี่ตัวละครสองสีบักนะครับ นี่ ทำง่ายๆนะครับ โอเค ใครที่อยากทำได้ทำเป็นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และทำตาม ผมได้เลยครับ ตัวละครสองสีบัก สองตัวบักสองตัวบัก นี่ มันจะเหมือนกับมีผมอยู่บนหัวเห็นปะเห็นปะ นี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยสำหรับ Movie Channel บายครับถ้าอยาก เป็นเพื่อนผมผมทิ้งไอดีไว้ข้างล่างครับบายครับจุ๊บจุ๊บ เอ